วิธีถอนเงินไม่ใช้บัตรผ่านแอป SCB Easy ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกสิกรไทย สะดวกกว่าเดิม ลูกค้าธนาคารไทยพาณิชย์ ถอนเงินง่ายๆไม่ใช้บัตรผ่านแอปพลิเคชัน SCB Easy ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกสิกรไทย โดยเสียค่าธรรมเนียม สิบ บาทต่อรายการ มาดูคลิปวิธีถอนเงินไม่ใช้บัตร ผ่านแอป SCB Easy ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกสิกรไทยได้เลยครับ ก่อนดูคลิปสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ วิธีถอนเงินไม่ใช้บัตรผ่านแอป SCB Easy ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกสิกรไทย ขั้นตอนแรกให้เปิดเข้าใช้งานแอป SCB Easy เลือกธุรกรรมของฉัน เลือกเมนูกดเงินไม่ใช้บัตร สแกนใบหน้าหรือใส่รหัสผ่าน เลือกบัญชีและจำนวนเงินที่ต้องการถอน จากนั้นกดปุ่มตรวจสอบข้อมูล ให้ตรวจสอบจำนวนเงินและหมายเลขโทรศัพท์มือถือที่ใช้ในการยืนยันตัวตนเพื่อกดเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม หลังจากตรวจสอบเสร็จให้กดปุ่มยืนยัน ให้นำรหัสกดเงินไปกดเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกสิกรไทยภายใน สิบห้า นาที ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกสิกรไทย กดปุ่มถอนเงินไม่ใช้บัตร เลือกธนาคารอื่นๆ เลือกธนาคารไทยพาณิชย์ กรอกหมายเลขโทรศัพท์มือถือของท่านเพื่อใช้ยืนยันตัวตน เสร็จแล้วกดปุ่มยืนยัน ให้ตรวจสอบรายละเอียดการถอนเงินได้แก่หมายเลขโทรศัพท์จำนวนเงินที่ต้องการถอน โดยจะเสียค่าธรรมเนียม สิบ บาท จากนั้นกดปุ่มยืนยัน กรอกรหัสถอนเงินเป็นตัวเลข หก หลักที่ได้รับจากแอป SCB Easy เพื่อยืนยันการรับเงิน กดปุ่มยืนยันเพื่อยืนยันการถอนเงิน
กรุณารับเงิน อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย
หน้าจอจะแสดงข้อความกรุณารับเงิน
รักษาสุขภาพด้วยนะคะ
ให้หยิบเงินจากช่องรับเงิน กดปุ่มพิมพ์ใบบันทึกรายการ จากนั้นหยิบใบบันทึกรายการจากตู้ เอ ที เอ็ม เสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธีถอนเงินไม่ใช้บัตรผ่านแอป SCB EASY ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกสิกรไทย สำหรับลูกค้าธนาคารไทยพาณิชย์ที่ถอนเงินไม่ใช้บัตรข้ามธนาคาร ผ่านแอป SCB EASY ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกสิกรไทย จะเสียค่าธรรมเนียม สิบ บาทต่อรายการ ดูคลิปจบแล้วสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ